วันนี้นะคะเมียวจะพาทุกคนมาสร้างคอนเทนต์การถ่ายโฆษณาสินค้า แนว street art ด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือของเรากันค่ะ และยังมีการสอนการตัดต่อคลิปด้วยแอป CapCut กันด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
You're listening to the world's famous.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันนางสาวธัญชนกสุคาโมโตหรือว่าเมียวนะคะ เมียวเป็นนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ วันนี้นะคะ เมียวจะพาทุกคนมาสร้างคอนเทนต์ด้วยการถ่ายโฆษณาสินค้า แนว street art ด้วยการถ่ายคลิปวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือของเรากันค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่ยากอย่างที่คิด แล้ววันนี้ก็ยังมีการแนะนำและการสาธิตวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยแอป CapCut อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเบื้องหลังกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับคลิปเบื้องหลังของเราดูแล้วเนี่ยน่าสนุกกันมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายคลิปกันนะคะ เราต้องมาตั้งค่าที่ตัวโทรศัพท์มือถือของเรากันก่อนเลยค่ะ 1. เข้าไปที่ Setting หรือรูปเฟือง 2. เลื่อนหาคำว่า Camera หรือรูปกล้องถ่ายภาพ และเลือกที่ Record Video เราจะตั้งค่าอยู่ที่ 1080p หรือ 1920 คูณ 1280 ก็เพียงพอแล้วค่ะ และในส่วนนี้ ถ้าโทรศัพท์ของใครสามารถเลือก frame rate ได้อยู่ที่มีตัวเลข 30 60 หรือ 120 ซึ่งเมียวเนี่ยก็จะเลือกเป็นตัวเลข 60 หรือเรียกว่า 60 frame per sec นั่นเองค่ะ วิดีโอ 60 frame per sec เราจะสามารถนำไปทำภาพ slow motion ได้อยู่ที่ประมาณ 40%ค่ะ ซึ่งเราจะได้วิดีโอที่เคลื่อนไหวช้า ดู smooth แบบนั้นเลยค่ะ เราตั้งค่ากันเสร็จแล้ว แล้วสินค้าของฉันล่ะ โอเค สินค้าพร้อมแล้ว นายแบบก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปออกกองกันเลยค่ะ ค่ะเทคนิคหรือมุมกล้องที่เราใช้ถ่ายทำกันในวันนี้นะคะ ก็มีหลายเทคนิคมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นเทคนิคนี้นะคะ คือเราใช้ถ่ายแบบ long shot ค่ะ เป็นการถ่ายภาพมุมกว้างค่ะ ถ่ายภาพเป็นการถ่ายภาพโดยรวม ซึ่งเราเนี่ยจะสลับการบันทึกภาพแบบ medium shot และ close up ค่ะ ซึ่งเรานะคะจะ close up ไปที่รองเท้า ซึ่งเป็นสินค้าของเราค่ะ สลับมุมกล้องกันไป เทคนิคการแพนกล้องหรือการ dolly นะคะ เป็นการขยับกล้องเข้าไปใกล้ตัวแบบค่ะ หรือถอยห่างออกมา เทคนิคนี้นะคะ เรียกว่ามุมเครนหรือบูมค่ะ และยังเป็นมุมที่เรียกว่า Dutch tilt ไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นการขยับกล้องนะคะ จากด้านซ้ายไปด้านขวาค่ะ และเป็นการขยับกล้องจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนค่ะ ไปพร้อมๆกับการเคลื่อนไหวของกล้อง หรือว่าตอนถ่ายเนี่ยเราจะสลับกันทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ มาถึงช่วงการตัดต่อคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ อย่างที่เมียวได้บอกไปตอนแรกว่าเราจะใช้แอป CapCut ในการตัดต่อคลิปวิดีโอค่ะ วันนี้เมียวจะใช้ในเวอร์ชัน iOS เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดแอปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของแอป CapCut นะคะ หลังจากดาวน์โหลดแอปและลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเปิดแอปขึ้นมาค่ะ ในครั้งแรกนะคะ แอปเนี่ยจะขออนุญาตให้เราเข้าถึงไฟล์ก่อนนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องกดอนุญาตไปนะคะ เพราะถ้าเราไม่กดอนุญาตเนี่ย เราจะไม่สามารถนำ footage ทั้งหมดเข้ามาตัดต่อในแอปได้นะคะ ในหน้าแรกนะคะ ให้เราคลิกบวกโปรเจกต์ใหม่ได้เลยค่ะ คลิกเลือก footage ที่เราต้องการนะคะ เราสามารถเลือกได้หลายไฟล์ในครั้งเดียวกันเลยค่ะ รวมทั้งภาพถ่ายก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรามี footage ที่เป็นจำนวนมากเนี่ยเมียวก็จะไม่แนะนำให้เราเลือกมาทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราสลับ footage กันห่างๆหลายไฟล์เนี่ย เราเนี่ยจะทำไม่สะดวกค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราเนี่ยจะต้องวางแผนการตัดต่อของเราให้ดีซะก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเริ่มถ่ายด้วยภาพอะไรตามด้วย footage ไหนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคลิกเพิ่มได้เลยค่ะ footage ที่เข้ามาในแอป CapCut นะคะ แล้วเราเนี่ยจะเห็นทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ เราเลือก footage ที่เราต้องการที่เราคิดว่าใช่แน่ๆ ลาก footage เข้ามานะคะ เลือกไว้แล้วมาใส่บนไทม์ไลน์ค่ะ เริ่มตัดหัวท้าย ซึ่งมักจะเป็นส่วนที่เรากดบันทึกไว้ก่อน และหลังจากภาพที่เราต้องการ แต่เราก็ไม่ใช้ก็ตัดทิ้งไปก่อนได้นะคะ โดยให้การเลื่อน footage ไปแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเราเนี่ยต้องการจะเริ่มจากตรงนี้ คลิกคำว่าแบ่งฉาก เราจะลบส่วนต้นของ footage นี้ ให้คลิก footage ด้านซ้ายของเส้นแบ่งไทม์ไลน์แบบนี้นะคะ จากนั้นกดตรงภาพถังขยะได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการลบส่วนหัวออกไปเรียบร้อย เราเลื่อนไปดูส่วนท้ายกันบ้าง สมมุติว่าเราต้องการตัดตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ คลิกตรงคำว่าแบ่งฉาก เราจะลบส่วนท้ายของ footage นี้ ให้คลิก footage ทางด้านขวาของเส้นแบ่งไทม์ไลน์แบบนี้ค่ะ แล้วกดลบได้เลยค่ะ footage ของเรายังไม่หมดนะคะ คลิกบวกเพื่อเลือก footage ของเราเข้ามาทำงานเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่ม transition ให้กับวิดีโอของเรา ตรงนี้ค่ะระหว่าง footage คลิกเลยค่ะ จะเห็นว่ามีตัวอย่าง transition ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกที่เราชอบที่คิดว่าเหมาะกับคอนเทนต์ของเราค่ะ ลองปรับเวลาการแสดง transition ดูนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วก็คลิกถูกไปเลยค่ะ ลองกด play ดูค่ะ ดูดีขึ้นหรือยังคะ ถึงเวลาเพิ่มความเร้าใจให้กับคอนเทนต์ของเรากันแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มตรงเสียงดนตรีหรือเพลงประกอบจากรูปตัวโน้ตได้เลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายหมวดหมู่เลย ลองเลือกตามใจคอนเทนต์ของเราดูนะคะ ชอบแบบไหนก็กดบวกไปเลยค่ะ ถ้าใครอยากใส่ข้อความให้กดไปที่รูปตัวทีค่ะ แล้วเลือกฟอนต์ตามความชอบของเรา แต่สำหรับคลิปของเมียว เมียวจะไม่ใส่ฟอนต์นะคะ แต่ถ้าใครอยากใส่ก็สามารถทำตามที่เมียวบอกได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากใส่เอฟเฟกต์ให้ความสวยงามของคลิปวิดีโอ กดที่เอฟเฟกต์กดเรื่องเอฟเฟกต์ร่างกาย และเลือกเอฟเฟกต์ตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ พอเราเลือกมาสักเอฟเฟกต์หนึ่งแล้ว จะมีให้เรากดปรับแก้ไขเอฟเฟกต์ได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอ และการสอนการตัดต่อคลิปวิดีโอ วันนี้คอนเทนต์ของเมียวก็พร้อมแล้วค่ะ อยากชมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมคอนเทนต์ของเรากันเลยค่ะ
Fake days, fake ways, fake life, fake times, fake rulers, fake rumors, fake broadcasters. Fake, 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 fake. Days, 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 days. Fake, fake, fake. Fake imagery, fake synergy, fake smiles, fake signs, fake medicine, fake food, fake instruments, fake rhymes. Fake rich, fake poor, fake claims, fake names, fake care, fake wars, fake hope, fake games. Fake, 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 fake. Days, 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 days. Fake, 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 fake. Days, days.
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม เพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ได้ทั้งคลิป ได้ทั้งการตัดต่อวิดีโอ แค่นี้เราก็สามารถเนรมิตคอนเทนต์แนว street art ของเราได้แล้วค่ะ หวังว่าสาระความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เมียวต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ